แม่แพะ
อุ้ยแพะ
แพะ มองเลย โอ้มีหลายตัวด้วย
เขาเลี้ยงหรือมันออกมาจากป่า
มีหลายตัวด้วย
ตัวอะไร
<laughs> จะเลี้ยงไหม
เขาเลี้ยงหรือออกจากป่า
ไม่รู้สิ อยู่ข้างทางสองสองตัวอยู่ฝั่งขวา
มืดจังเลย อุ้ยอุ้ยตกใจ
โผล่มาไม่เห็น
ทะเบียนทะเบียนอะไรวะ ทะเบียนไทยปะ
ไม่ได้มองตกใจอยู่
โอ้ไม่ ยังไม่คุ้นว่ะ บอกตรงว่ายังไม่คุ้น
บ้านเขาเป็นอย่างนี้ของโล่งๆนี้เนาะ ไม่มีฝาเลย
ผมยังไม่เห็น หมอนี่ทหารพม่า
อะไรที่มีก็มีที่ไม่มีก็ไม่มี
ยังไม่เห็นเสาไฟฟ้าเลยอ่ะ
ฮะ ตะเกียงกันเหรอเออ ฟ้าข้างทางไม่มี ต้องมีต้องมีเสาปูนเนาะ
ใช่ครับ เขาก็อยู่อย่างนี้แหละ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติของเขาเนี่ย
ใช้ตะเกียงใช้ได้ มีลำธาร อืม อืม เอ๊ะ
อ่าถึงแล้วแหละถ้า
แค่นี้นะอะไรถึงไม่มี
ถ่ายรูปกับ
กินไป
ไอ้เด็กพม่าเลยทหารพม่า
หายมาก
นี่มันคือศาลาอะไร วิระวังไม้ตรงนี้นะ
เนี่ยมั้ง